สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูปลาคาร์ฟนะครับเป็นปลาคาร์ฟที่เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ นี่ตัวใหญ่มากครับทุกคนครับ นี่ เชื่องมากเลยครับ นี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดูครับทุกคนครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเนี่ยปลาคาร์ฟปล่อยแบบ ให้อยู่แบบธรรมชาติเลยครับ กินอาหารแบบธรรมชาติตัวใหญ่มากเลยครับทุกคนครับ นี่สีส้มตัวนี้สีส้ม ไปฝั่งโน้นแล้วครับ หากินแบบธรรมชาติครับ สีสันสวยๆเลยครับนี่ตัวนี้สวย นี่ตัวนี้สวย เดี๋ยวลองใช้มือครับจะจับได้หรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยทุกคนครับ มีดูดนิ้วมือด้วยครับ ตัวโตๆเลยครับทุกคนครับ นี่ตัวนี้สวย เขาว่ายน้ำเร็วมากเลยครับทุกคนครับ นี่มา3ตัว นู่นไปฝั่งโน้นแล้วครับ หากินแบบธรรมชาติ แอบอยู่ใต้สะพานนะครับ นู่นมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับนู่นครับ นู่นครับ มีแอบมาจ้องด้วยครับ นี่ ไปแล้ว ครับผม เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับผม